นี่อะไรวะฝนจะตกเข้าไปเนี่ย
ผ่านไปหนึ่งรอบ
แดงรอล่างกันนะ
ระวังนะอยู่ข้างหน้า ควันมันเยอะมองไม่เห็นรถมานะ
รอบเดียวเองควันขนาดนี้
ไม่ชนแน่นอนว่ะ
ยัง
เอา
เดี๋ยวเราดูรอบนี้
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วใส่แล้ว
9 วิ 7 2
รีบชนจังวะ
บึ้มไปแล้วไอ้โหไอ้เหี้ยหนอนเก้าทำไมวะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี้ต้มมาเลย
แต่ไม่เป็นไรใช่ป่ะ
ไม่เบียดเฉย
มาแดงมาแล้ว ช็อตสวยๆช็อตนี้แดง
มันเคยปีนเกาะมาแล้วนะ
เอามุดใต้ท้องรถอ่ะ กล้องมุดใต้ท้องรถอ่ะ
แกไม่เอาโกโปรไปติดใต้ท้องรถ
รีบเมื่อกี้ไปไหนแล้ว กระโดดขึ้นท้ายพิกอัพไปแล้วบ้าง
ทางตรงนี่หว่าทางตรงแล้ว ไปยัง นาเอส
นี่ไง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 ตะล่อมตะล่อมมานี่ไง เออตะล่อมตะล่อมมานี่ไง
มันกินหรือเปล่า
ยังกำลังมองอยู่กำลังอยู่
แต่กำลังจะเข้าทางตรงนะ
หน้าตะแดงเลย
ทางตรงยาวมัน600กว่าเมตร700เมตรนะฮะ แล้วก็ขึ้นเขาแล้วก็โค้งซ้ายขึ้นมาตรงหน้ากล้องสีที่ผมยืนอยู่นะฮะ
เดี๋ยวไปอันนี้ต้องจับ
ซูมรอไว้เลย
เฮ้ย เฮ้ย